นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเจอกับคุณครูสมหมาย เทพนุ้ยในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับรายวิชาประวัติศาสตร์เรื่องของนะครับ วันสำคัญในปฏิทิน นะครับวันนี้ นะครับเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะครับเรื่องวันสำคัญในปฏิทิน นะครับถ้าเรียนพร้อมแล้วนะครับเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันเลยนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะครับนักเรียนสามารถบอกนะครับวันสำคัญในปฏิทินได้ว่าในปฏิทินเนี่ยนะครับ มีวันสำคัญอะไรบ้าง นะครับ นะครับปฏิทินหรรษานะครับปฏิทินนะครับอ่านว่าปฏิทินนะครับเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูเลยนะครับปฏิทินอ่านว่าปฏิทินนะครับ ปฏิทินนะครับคือเครื่องมือสำหรับดูนะครับวัน นะครับเดือน แล้วก็ปีนะครับ คือเครื่องมือสำหรับดูวันเดือนปี นะฮะ เอาเรามาดูกันนะครับตามหมายเลขเลย นะครับตามหมายเลขเลยว่านะครับในปฏิทินเนี่ยนะครับ มันบอกอะไรเราบ้าง นะครับจำได้ไหมครับตอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับเราได้เรียนไปแล้วนะครับเรื่องของ นะครับประโยชน์ของปฏิทิน ประโยชน์ของปฏิทินนะครับเราก็ได้รู้ว่านะครับปฏิทินมันบอกอะไรเราบ้างนะครับ1หมายเลขที่1นะครับบอกวันนะครับ1สัปดาห์มีกี่วันลูก1สัปดาห์มีกี่วันครับ ใครตอบครูได้บ้างครับ เก่งมากนะครับ1สัปดาห์มี7วัน นะครับ1สัปดาห์มี7วัน นะครับได้แก่วันอาทิตย์จันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ วันเสาร์นะครับต่อไปหมายเลข2นะครับหมายเลข2เนี่ยจะบอกวันที่ นะครับวันที่หมายความว่าวันที่1นะครับวันที่2นะครับจนมาถึงวันที่28นะครับในปฏิทินเนี่ยนะครับ ครูจะบอกเลยว่า นะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับตอนเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับครูได้สอนไปแล้วนะครับว่า วันในปฏิทินเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันนะครับ วันนะครับก็คือ31วันนะครับแล้วก็30วัน นะครับแล้วก็28หรือ29วัน นะครับวันที่ลงท้ายด้วยคม นะครับยกตัวอย่างเช่นมกราคมนะครับ มีนาคม นะครับพฤษภาคม นะครับ ธันวาคม นะครับก็จะลงท้ายด้วยคมเนี่ยจะมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันลูกจำได้ไหม จำได้ไหมครับเอ้านะครับจำได้เก่งมากลงท้ายด้วยคมจะมีวันทั้งหมด31วัน นะครับ31วันต่อไป2นะครับที่ลงท้ายด้วยยนต์ นะครับได้แก่มิถุนายนนะครับกันยายนนะครับก็จะมีวันนะครับทั้งหมดกี่วันลูก กี่วันนะครับ31หรือนะครับ30หรือ28ครับ เก่งมากครับ ไม่ใช่ครับ30วันนะครับ30วันจะมีวันทั้งหมด30วัน นะครับต่อไป3นะครับวันนะครับที่ลงท้าย เดือนที่ลงท้ายด้วยนะครับก็คือไม่ลงท้ายด้วยอะไรนะครับก็เดือนกุมภาพันธ์อยู่เดือนเดียวนะครับที่มี28วันจำนวนวัน28วันแล้วก็29วัน นะครับต่อไป3ปีศักราช นะครับศักราชในปฏิทินเนี่ยจะบอกปีพุทธศักราช นะครับแล้วก็ปีคริสตศักราชนะครับต่อไป4ชื่อเดือน นะครับเดือน1ปีมีกี่เดือนลูกใครบอกคุณได้บ้างครับ1ปีมีกี่เดือน1ปีมี12เดือนนะครับ1ปีมี12เดือนได้แก่1มกราคม2กุมภาพันธ์3มีนา4เมษายนนะครับต่อไปวันข้างขึ้นข้างแรม นะครับขึ้น15ค่ำ นะครับแรม15ค่ำในเดือนหนึ่งนะครับจะมีวันพระอยู่4วัน นะครับจะมาไว้สุดท้ายครับ6ก็คือวันสำคัญ วันสำคัญต่างๆยกตัวอย่างเช่นในเดือนนี้ เดือนกรกฎาคมนะครับก็จะมีวันสำคัญอยู่3วันนะครับ1ได้แก่วันที่28กรกฎาคมนะครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่10นะฮะ ต่อไปครับวันเสาร์ที่24นะครับ24กรกฎาคมนะครับก็คือจะเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับเป็นวันที่ <coughs> นะครับ มี พระพุทธเจ้าทรงนะครับปฐมเทศนา นะครับแล้วก็ นะครับซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนา1วันต่อไปวันที่25นะครับก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะครับเข้าพรรษานะครับวันสำคัญ จะมาไว้นะครับเอาต่อไป นะครับ ตัวอย่างเดือนมกราคมจะมีวันสำคัญอยู่1วันนะครับเห็นไหมลูกนะครับก็คือวันที่1นะครับ1ของทุกปีก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่1มกราคม เป็นวันขึ้นศักราชใหม่ของไทย นะครับเราก็จะมีการเฉลิมฉลองในวันปีใหม่กัน นะครับเราก็จะไปวัดทำบุญ กันเราก็มีการเฉลิมฉลองกันที่บ้าน นะครับ ต่อไปเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจะมีวันสำคัญอยู่1วันก็คือนะครับวันมาฆบูชานะครับตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะนะครับเราก็จะไป วัดทำบุญตักบาตรตอนค่ำเราก็จะไปทำไมครับเวียนเทียนกันที่วัด นะครับเป็นเทียนกันที่วัดต่อไปนะครับเราจะมาดูนะครับวันสำคัญวันมาฆบูชาสำคัญอย่างไร นะครับก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้า นะครับพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับแก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปนะครับ 2,550 รูปเนี่ยนะครับ 1,250 รูปเนี่ยนะครับที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายหมายความว่าพระทุกรูปที่มาประชุมกันในวันนี้ ไม่ได้นัดหมายมาด้วยนะครับเขาเรียกว่า ความเป็นมหัศจรรย์นะครับมาด้วยความตั้งใจ นะครับ อ้าวต่อไปเดือนเมษา เนี่ยมีวันหยุดหลายวันมากเลยนะครับหลายวันมากเลยก็คือ1วันจักรี นะครับเป็นวันที่ <coughs> พระบาทสมเด็จนะครับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับปฐมองค์กษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับทรงขึ้นครองราชย์นะครับ ต่อไป นะครับวันที่13 14 15นะครับอันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์เป็นวันหยุดยาวเลย3วันนะครับเป็นวันปีใหม่ของไทยนะครับเป็นวันปีใหม่ของไทยที่มีการไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ไปวัดไปวัดกัน นะครับ เราก็จะมาดูวันสำคัญนะครับวันจักรีตรงกับวันที่6เมษายนของทุกปีนะครับเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนาพระบรมราชวงศ์จักรีขึ้นมานะครับรัชกาลที่1ของเรานะครับ แล้ววันสงกรานต์ก็คือตรงกับวันที่13ถึง15เมษายนนะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับของไทยไอ้วันที่1มกราคมนะครับที่ลูกดูผ่านมาเมื่อกี้นะครับมันเป็นวันขึ้นปีใหม่ของสากลสากลหมายความว่าทั่วโลกเลยทั่วทั้งโลกนี้นะครับก็จะมีการเฉลิมฉลองวันปีใหม่กันแต่ถ้าเป็นของไทยเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นนะครับวันที่13 14 15เดือนเมษายนนะครับถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ อ้าวต่อไปเดือนพฤษภาคมก็จะมีวันสำคัญอีกนะครับก็คือนะครับวันฉัตรมงคล นะครับวันที่4นะครับ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับทรงทำพิธีนะครับฉัตรมงคลก็คือนะครับการขึ้นครองราชย์นะครับต่อไปนะวันพืชมงคลก็ตรงกับวันที่10พฤษภาคมของทุกปีเช่นกันอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับนะครับเกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับการนะครับปลูกข้าวนะครับวันพืชมงคล นะครับต่อไปวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญของโลก นะของโลกเลยยูเนสโกนะครับกำหนดให้วันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันสำคัญของโลกโดยใช้ชื่อว่าวิสาขบูชาเดย์นะครับตรงกับวันที่26นะครับพฤษภาคม นะฮะ วันฉัตรมงคลเรามาดูกันนะครับก็คือเป็นวันที่นะครับ4 พฤษภาคมเป็นวันนะครับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก นะครับบรมราชาภิเษกก็คือนะครับในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยมีคำนำหน้าชื่อใหม่เป็นพระบาทสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรีของเรา นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูวันพืชมงคลนะครับจัดทำขึ้นเพื่อนะครับเกี่ยวกับการทำนาเป็นขวัญและกำลังใจแก่ชาวนาทุกๆปีนะครับก็จะมีการนะครับทำราชพิธีนี้ณบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ ที่กรุงเทพมหานครก็จะมีการแรกนา มีพญาแรกนานะครับมีพระโคมีการเสี่ยงทายจากพระโคพระโคกินอะไรกายอาหารกินอะไรก็ทำนายปีนี้ว่าสมมติว่าพระโคกินข้าวพระโคกินเหล้าพระโคกินหญ้านะครับก็จะทำนายบอกว่าปีนี้กินหญ้านะครับพระโคกินน้ำน้ำจะดีนะครับ เอาต่อไปนะครับก็คือเป็นวันวิสาขบูชานะครับตรงกับเป็นขึ้น15 ค่ำเดือน 6อันนี้ในเดี๋ยวในรายวิชาพระพุทธศาสนาเราก็ต้องเรียนกันอีกนะครับจะมาไว้เลยครับคำว่า15 ค่ำเดือน 6เนี่ยนะครับก็จะเป็นวันคล้าย มันมีวันสำคัญ3วันเลยที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ15 ค่ำเดือน 6แต่มันต่างเดือนกันนะครับก็คือวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งทั้ง3เหตุการณ์นะครับจะเกิดขึ้นในวันเดียวกันต่างกันแค่ปี นะครับต่างกันแค่ปีนะฮะ เอาต่อไปนะครับเดือนมิถุนายนก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับสุทธิ นะครับต่อไปเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้เดือนที่เรากำลังอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีวันสำคัญที่ครูบอกไปแล้วก็คือ1วันนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่10นะครับตรงกับวันที่อะไรลูก ตรงกับวันที่28กรกฎาคมต่อไป นะครับ วันที่24นะครับก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งต่อไปครับวันเข้าพรรษาตรงกับวันที่25นะครับ25นะครับกรกฎาคม นะครับก็คือเรามาดูวันสำคัญแรกกันเลยนะครับก็คือวันอาสาฬหบูชานะครับตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8เดือน8นะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น3ประการ1เลยจำเอาไว้นะครับ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มา2มีพระรัตนตรัยครบ3ประการก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จำเอาไว้นะครับ3นะครับมีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานะครับก็คือมีพระสงฆ์รูปแรกเลยนะครับ อ้าวต่อไปนะครับวันเข้าพรรษา นะครับ เข้าพรรษา ตรงกับแรม1ค่ำเดือน8เป็นวันที่พระสงฆ์เริ่มจำพรรษาอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งเป็นระยะเวลา3เดือน นะครับก็มีการถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับเพื่อให้พระสงฆ์อยู่ที่วัดจำอยู่ที่วัดไม่ออกไปไหนเป็นระยะเวลา3เดือน นะครับ ต่อไปครับวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่10นะครับประชาชนเราก็จะพร้อมใจกันนะครับถวายพระพรชัยมงคลเพื่อความจงรักภักดี นะครับ ต่อไปเดือนสิงหาคมก็จะมีวันสำคัญอีก1วันนะครับก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงและเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับวันแม่แห่งชาติทุกๆปีนักเรียนก็เคยทำกิจกรรมมาแล้วตั้งแต่อนุบาลนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์นะครับโรคระบาดนะครับเราก็ต้องหยุดกิจกรรมนี้ไปก่อนนะครับแต่ครูต้องให้นักเรียนได้รู้นะครับเพราะเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดนะครับที่เรียนต้องรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะครับในแต่ละเดือนนะครับทั้ง12เดือน ต่อไป นะครับก็มาดูนะครับ นี่วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงนะครับ ต่อไปเดือนตุลาคมเดือนตุลาคมจะมีวันสำคัญอยู่2วันก็คือ1 13ตุลาคมนะครับก็จะเป็นวันคล้าย วันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่9นะครับต่อไปวันที่23ตุลาคมนะครับเป็นวันพระปิยมหาราชซึ่งเป็นในหลวงรัชกาลที่5ของเรานะครับก็เป็นวันคล้ายนะครับวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่5เช่นกัน นะครับ เราก็มาดูกันนะครับวันคล้ายวันสวรรคตนะครับในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะครับปวงชนประชาชนชาวไทยร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล นะครับในหลวงของเราในหลวงร.9เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับวันพระปิยมหาราชก็คือเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่5นะครับในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยครับทรงมี เรียกว่า บุญคุณนะครับต่อปวงชนชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับให้มีการเลิกทาสให้มีการเลิกไพร่ให้มีโรงเรียนให้มีการรถไฟให้มีการพัฒนาให้มีการประปานะครับเป็นช่วงที่เรียกว่าพัฒนาการนะครับที่มากมายของสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เอาต่อไปเดือนสุดท้ายนะครับก็คือเดือนธันวาคมนะครับก็จะมี1วันที่10นะครับวันที่10ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญเลยเดี๋ยวนะครับ ลูกขึ้นป.4 ป.5 นะครับลูกก็จะได้รู้ว่าวันสำคัญเนี่ยวันที่10เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ต่อไปวันพ่อแห่งชาติก็คือวันที่5ธันวาคมของทุกปีแล้วยังเป็นวันดินโลกด้วยนะครับต่อไปวันที่31ธันวาคมของทุกปีอันนี้นักเรียนชอบมากเลย นะครับโรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมนะครับก็คือวันสิ้นปี โรงเรียนจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับเอาเรามาดูกันวันพ่อแห่งชาตินะครับก็คือวันที่5ธันวาคมเป็นวันที่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับทรงพระราชสมภพ นะครับและเป็นวันพ่อแห่งชาตินะฮะ ต่อไป วันที่10นะครับธันวาคมของทุกปีนะครับเป็นวันที่ระลึกในวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรให้แก่ประเทศไทยนะครับก็คือหมายความว่านะครับเป็นวันที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับจากระบอบสมบูรณาธิราชเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับเป็นวันสำคัญของชาติอีกวันหนึ่ง นะฮะ ต่อไปวันสิ้นปีเป็นวันสุดท้ายของปีก่อนขึ้นศักราชใหม่นะครับวันนี้จะมีการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่างนะครับคลึกคลื้นคลึกคลื้นสนุกสนานนะครับปีนี้อาจจะได้จัดแบบ New Normal นะครับ New Normal นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียนกันนะครับนักเรียนจำวันสำคัญในแต่ละเดือนอะไรได้บ้างวันสำคัญดังกล่าวคือเอาใครตอบคุณได้บ้างครับอ้าวเก่งมากครับวันที่6เมษายนเป็นวันจักรี นะครับเก่งมาก นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับอันนี้นะครับให้นักเรียนทำลงไปในสมุดมันมีอยู่นะครับ3หัวข้อนะครับจำครูไว้ดีให้จดลงไปในสมุดเลยนะครับอันนี้คืองานนะครับต้องทำในคาบนี้ก็คือวันสำคัญนะครับทั้ง12เดือนยกมา1วัน นะครับ1วันแค่วันเดียวนะครับในปฏิทินยกตัวอย่างเช่นวันที่5ธันวาคมครับเขียนเลยว่าวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 ความสำคัญคือเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับเป็นวันคล้ายวันพระสมภพของในหลวงรัชกาลที่9นี่คือตัวอย่างนะครับอันนี้ทำมาลงในสมุด นะครับและครูก็จะตรวจนะครับ ตอนที่เรามาเรียนออนไซต์กันที่โรงเรียนนะครับทุกคนรับทราบนะครับอันนี้คืองานนะครับที่ต้องทำ ในคาบนี้นะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยวบางคนถามครูอีกว่าทำลงในสมุดเล่มไหนครับคุณครู นี้เราเรียนวิชาอะไรลูกเราเรียนวิชาประวัติศาสตร์อยู่เราก็ต้องทำงานลงไปในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้ให้ดีเลยทุกคนนะครับ ทั้งป 2/2 และป 2/1 นะครับให้ทำลงไปใน สมุดรายวิชาประวัติศาสตร์ให้ใช้สมุดเล่มบางพอนะครับเพราะวิชาประวัติศาสตร์เราเรียน1สัปดาห์แค่1คาบเท่านั้น นะครับ นะครับครูก็ มาสรุปนะครับวันสำคัญในปฏิทินนะครับปฏิทินก็จะแสดงวันสำคัญต่างๆว่าเกิดขึ้นในวันใดเพื่อให้ทุกคนได้ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในอดีต นะครับ แล้วนะครับครั้งต่อไป นะครับครั้งต่อไป นักเรียนอย่าลืมนะครับ เตรียม นะครับเตรียม นะครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะส่งไปให้ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะครับเป็นรูปภาพก็ไปจดเอาไว้เลยนะครับก็คือใบงานที่3เรื่องคำบอกช่วงเวลา นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำนะครับงานชิ้นนี้ลงไปในสมุดให้เรียบร้อย นะครับ วันสำคัญเดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวทุกคนจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผู้ปกครองนะครับยังจะไม่เข้าใจนะครับใน1ปีมันมี12เดือนแต่ละเดือนนะครับอันนี้แจ้งผู้ปกครองให้ทราบว่าในแต่ละเดือนจะมีวันสำคัญต่างๆอยู่นะครับเหมือนที่คุณครูสมหมายสอนมาแล้วทั้ง12เดือนเมื่อกี้นะครับในทะเลต่างๆให้นักเรียนยกมาแค่กี่วันครับ กี่วัน วันเดียวนะครับวันเดียวยกตัวอย่างเช่น นะครับวันที่1มกราคมเขียนเลยครับ ตรงนี้ว่าวันขึ้นปีใหม่ นะครับตรงกับวันอะไรครับวันจันทร์ที่2มกราคมปีพุทธศักราช2564ความสำคัญก็คือเป็นวันที่มีการเฉลิมฉลองในขึ้นศักราชใหม่ นะครับจำเอาไว้ นะครับจำเอาไว้ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกวันหนึ่ง นะครับเอาที่มันใกล้ตัวกับเราเลยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ที่จะถึงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันสำคัญเขียนเลยครับวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาตรงกับวันอาทิตย์ที่25กรกฎาคมปีพุทธศักราช2564ความสำคัญก็คือ วันเข้าพรรษาเป็นวันที่ให้พระสงฆ์จำพรรษาอยู่ภายในวัดเป็นระยะเวลา3เดือนให้บำเพ็ญนะครับกิจกรรมของสงฆ์ภายในวัด แค่นั้นนะครับอันนี้แจ้งผู้ปกครองให้ทราบด้วยนะครับเผื่อนักเรียนไม่เข้าใจ นะครับ แล้วนะครับ <coughs> บทเรียนครั้งต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องของช่วงเวลานะครับ ส่วนนะครับ เนื้อหาในวันนี้ถ้านักเรียนดูคลิป ครั้งแรกไม่เข้าใจให้เปิดทบทวนดูใหม่ได้ตลอดเวลาเพราะครูนะครับ เก็บเอาไว้ใน YouTube ทุกคนสามารถดูได้ตลอดเวลาไม่นะครับเพราะฉะนั้น นะครับในช่วงนี้ครูขอฝากนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนเลยนะครับให้ดูแลตัวเองนะครับกาดอย่าตกเด็ดขาดนะครับกาดอย่าตกนะครับออกจากบ้านต้องสวมอะไรลูก ต้องสวมแมสตลอดเวลานะครับและนะครับอย่าพยายามไปอยู่ในที่คนเยอะๆนะครับที่คนเยอะๆให้ทุกคนรักษาสุขภาพเอาไว้เพราะช่วงนี้เป็นการระบาดใหญ่มากของโรคระบาดโควิดนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูเป็นห่วงสุขภาพนักเรียนทุกคนนะครับเราก็จะเจอกันนะครับในห้องเรียนออนไลน์หลายๆ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่องนะครับวันสำคัญในปฏิทินไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ